สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับหนุ่มอุดรพาแซ่บอีกคือเก่าครับ มื้อนี้มีเมนู ต้มยำขาหมูครับพี่น้องต้มยำขาหมูสูตรสมุนไพรครับพี่น้อง นะครับ ต้มยำขาหมูใส่สมุนไพรครับพี่น้องนะครับสมุนไพร ใส่สมุนไพรนะครับพี่น้อง เดี๋ยว ก่อนอื่นก็สิ มาใส่เครื่องต้มยำกันครับพี่น้อง เครื่องต้มยำ สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพี่น้อง เอา แบบแรกใส่ข่าลงไปก่อน ตามด้วยใบมะกรูดครับใบมะกรูด ครับ ตามด้วยรากตังโอครับ เพื่อความหอม ตะไคร้ครับพี่น้องวันนี้ใส่ตะไคร้ ตะไคร้นี่สิทุบอย่างเดียวนะครับบ่บ่หั่น จังใดก็ได้หั่นคือเก่าแหละครับพี่น้อง ครับใส่ตะไคร้ ลงไป เน้นเครื่องเลยครับพี่น้อง เครื่องหลายครับ ตามโดยหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ใส่ลงไปเพื่อความหวานของน้ำซุป โอเค ตามด้วย มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ โอ้เครื่องหลายครับพี่น้อง เครื่องก็เต็มหม้อแล้วครับ ก็ตามด้วยมะขามเปียก ตามด้วยมะขามเปียกครับ ตามด้วยมะขามเปียก ตุ๋นขาหมูครับพี่น้อง แบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเนี่ยสุดยอดเลยครับ บ่สมบ่แซ่บครับ บ่เปรี้ยวบ่แซ่บ มะขามเปียกก็ใส่เลยครับใส่ลงไป ใส่แบบเป็นกำเลยนะครับพี่น้อง ขามเปียก ครับ มะขามเปียก จะมันเปียกอย่างไรบ่พี่น้อง โอ้โอ้ ใส่ลงไปครับ มะขามเปียก ใส่หลายๆเลยครับพี่น้อง เพราะว่า ต้องได้เติมน้ำครับพี่น้อง ขาหมูนี่ต้องได้เติมน้ำครับเพราะว่าคันบ่เติมน้ำนี่ กินบ่ได้ครับพี่น้องเหนียว เหนียวครับ เอาพี่น้องมาเลย ตามด้วยพริกครับพริกพริกหั่น รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับจังเสียหมูลง พริกนี่เผ็ดขนาดครับพี่น้องคืนเอามายำโอ้ขนาดบ่ได้ตำ แค่หั่นใส่ซื่อๆนี่ก็เผ็ดครับพี่น้อง พริก ครับ ผมใส่ สุดยอด สิได้ตุ๋นประมาณจักน้ำหนึ่งก่อนละครับหนึ่งน้ำ จังสิปรุงครับพี่น้อง อันนี้ก็สิตุ๋นไว้ก่อน แล้วสมุนไพรสิ ใส่ทีหลังนะครับตุ๋นจักน้ำหนึ่งก่อนจึงสิใส่สมุนไพร ครับพี่น้อง โอ้ติดเครื่องก็สิเต็มหม้อแล้วครับพี่น้อง ครับ บ่ทันได้ใส่อิหยังเลยเด้อครับพี่น้อง สิตุ๋นจักน้ำหนึ่งก่อนจึงสิปรุงทีหลังครับ ครับพี่น้อง ขาหมูสมุนไพร กินแล้วอารมณ์ดีหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ แล้วขออนุญาตใส่มือหยิบครับพี่น้องน้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่ลงไปขาหมู ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป สุดยอด อีหลี เฉพาะกินเครื่องเทศบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงนี่ก็รู้สึกว่ามันหอมแล้วครับพี่น้อง หอมแซ่บ เทลงเลยบ่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวมันติดล้นหม้อ ครับ ใส่หมูลงไปเรียบร้อยครับพี่น้อง หมูล้างเรียบร้อยล้างอย่างดี ตามสูตรครับ ครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ลงไปครับสมุนไพร ความสุดยอดมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพี่น้องมานี่ ก็สิตุนสักพักกันครับเป็นชั่วโมงพุ่นละ เดี๋ยวจะมาติดตามตอนต่อไปครับจะมาเบิ่งอีกรอบครับพี่น้อง เอาละครับบัดนี้พี่น้อง คิดว่าจะได้เติมน้ำอีกรอบแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เอามาเปิดเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ใส่เกลือครับ ผงชูรสลงไปแล้วนะครับพี่น้อง อืม คิดว่ารสชาติเข้มข้นแล้วครับ บัดนี้ก็สิมาเติมน้ำครับพี่น้อง เติมน้ำ เติมน้ำก็สิมาซิมเบิ่งกันครับว่า ขาดอิหยัง โอ้พอดีเลยน้ำ แล้วก็สิมา ซิมเบิ่งกันครับ ขาดเหลืออิหยังก็มาปรุง พี่น้อง อืม คือว่าใส่เกลือเพิ่มจักหน่อยครับพี่น้อง สิจำเลย ใส่น้ำปลาดีกว่าครับพี่น้อง คือทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับ นี่ครับขาดแต่ เค็มอย่างเดียว นะโอเคพี่น้อง รอให้เดือดจะเข้ากันครับ เป็นแบบใด รสชาติสินัวบ่ คิดว่านัวแล้วครับพี่น้อง ครับตุ๋นขาหมู อืม โอเคแล้วครับพี่น้อง รอให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนครับ ค่อยมาติดตามชมครับพี่น้อง เอาบัดนี้พี่น้อง ก็เริ่มเสร็จแล้วครับบัดนี้ ก็เสร็จแล้วครับพี่น้องบัดนี้ มาครับ มากินข้าวนำกัน ก็สิใส่ใบตองโอเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เสร็จเลยครับ ใส่ใบตองโอเนี่ยก็คือปิดไฟเลยครับพี่น้อง มาครับกินข้าวนำกันครับพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ตามสเต็ป ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอันเดียวกัน นี่ครับต้มยำขาหมูสูตรสมุนไพรครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวนำกัน อาจสิกินข้าวสายเนี่ยแต่ก็ กินแล้วก็อิ่ม ฮอดบ่ายๆเลยครับ กินแลงเทื่อเดียว มาครับพี่น้องกินข้าวข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับหนุ่มอุดรพาแซ่บอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูต้มยำขาหมูนะครับพี่น้อง นี่ครับต้มยำขาหมู ฮ้อนๆเลยครับพี่น้อง วันนี้แจ่วแจ่วพริกป่นครับพี่น้อง สุดยอด เอาสิลองสดเบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห โอ้แซ่บเฮ็ดยามใดยามนั้นแซ่บครับพี่น้อง ต้มยำขาหมูใส่สมุนไพรครับพี่น้อง อือ นี่ครับ กิ่งสมุนไพรกินแล้วหัวเราะ <laughs> ใส่สมุนไพรครับพี่น้องอารมณ์ดี กินแล้วก็ โอ้ แซ่บครับพี่น้องแซ่บ โอ้ หยอกหยอกครับหยอก บ่ปานนั้นนะครับพี่น้อง มีน้ำยากินข้าวแซ่บนำนะครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำยากินข้าวแซ่บ บาดคอจวดจวด โอ้ อืม อือหือ นี่ครับพี่น้องตัวแสบเลย ไขกระดูกเนี่ยครับ ตัวแสบเลย ตอนนี้ผมเห็นก็จะมากัดกิน แสบบ่แสบเด้อพี่น้องอยากลองมันก็ พริกหยวก อืม ได้ได้พี่น้องได้ โอ้ย น้ำคือสั่งมาหวานมานัวเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เรื่องกินเขาต้องคำพี่น้องเลย โอ้ เบิ่งเบิ่งต้นคลิปได้เลยครับว่าใส่ใบยัง สมุนไพรครับสมุนไพร โอ้ นี่ครับพี่น้อง อืม โอ้ คำลายพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ได้การเลยครับพี่น้อง สุดยอด น้ำหวานจ่วยจ่วย ไม่ได้ปรุงอย่างไรครับพี่น้องใส่แต่เกลือครับผงชูรสจบเลย น้ำปลา น้ำซุปเนี่ยโอ้ หยอกหยอกครับหยอก อืม โอ้ น้ำขายดีขนาดพี่น้อง สดน้ำอย่างเดียว น้ำเต็มถ้วยจนสิเบิดถ้วยแล้วครับพี่น้อง อืม อืม แซ่บเด้อครับพี่น้องพริกหยวกสดเนี่ยกินได้ครับกินได้ กินเป็นผักได้เลยครับพี่น้องบ่บ่เผ็ดหลาย โอ้สุดยอดพี่น้อง น้ำยากินข้าวแซ่บครับพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ โอ้ ต้ม ใส่สมุนไพรนี่น้ำมันหวานยังสี่นี่พี่น้อง น้ำมันหวานสุดยอดเลย เอา บัดนี้พี่น้องเวลามันหลายโพดครับพี่น้อง สิได้ลาพี่ลาน้อง ฝากพี่ฝากน้อง กด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนำนะครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ